DKS Present นะครับก็อยู่กับผมหน่อยซิลเวอร์โหมดนะครับนะ แล้วก็ นี่นะครับ นะมันเป็นเกมใหม่ไม่เป็นนารูโตะเนี่ย เป็นแบบใหม่นะครับ เป็นแบบใหม่นี่แหละนะ เป็น Naruto Shippuden Ninja Storm อะไร Storm อะไรนะจำไม่ได้ละนะ มันไม่ใช่ Storm 3มันจะเป็นภาค4นะครับ เราไปดูการต่อสู้นะเดี๋ยวเปิดให้ดูเป็น เข้าหนึ่งก่อน นี่ไง เจอ นี่ครับ เป็นการต่อสู้แบบนี้นะครับ อันนี้คือคาคาชิกับคาคาชินะ ภาพสวยกว่าภาค3อีกนะครับ เห็นไหม
ภาคใหม่เหรอ
เนี่ย เห็นไหม อันนี้มีตัวละครมาใหม่เยอะเลยนะครับ มีฮิซุยนี่คือตัวละครนะที่อยากจะให้ดู เนี่ยนารูโตะ ซากุระอะไรมาเยอะแยะเลยนะครับนารูโตะร่างทองยังมีครับ แล้วก็โอบิโตะ นะ นี่อ่ะ มามีหมดเลยนะครับ มินาโตะก็มีนะ ก็กลับมาภาพเดิม นะ อันนี้คือเดี๋ยวไปดูท่าไม่ตายกันนะครับ เดี๋ยวเปิดกัน ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ